ดอกไม้ที่บ้านบานนะคะ นี่คือดอกโบตัน นี่คาทิยา นี่จะสวยค่ะ เคยบานครั้งหนึ่ง ยี่สิบสี่ดอก สวยมากเลย นี่ยังเช้าอยู่นะคะ ดอกโบตันเนี่ย เขาจะโดนน้ำฝนเกาะอยู่ ใบไม้นี่ก็โดนน้ำฝนเกาะอยู่ค่ะ